มาต่อกันที่ศูนย์สายใยรักแห่งครอบครัวนะคะ จังหวัดราชบุรีได้จัดประชุมโครงการร่วมคิดร่วมทำเพื่อพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ ที่ห้องประชุมอาคารอเนกประสงค์ศูนย์การเรียนรู้โครงการสายใยรักแห่งครอบครัว จังหวัดราชบุรี นายชวนชื่นบุญญานุศาสตร์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ได้เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุม โครงการร่วมคิดร่วมทำเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยมีส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงาน ผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆในจังหวัดราชบุรี เข้าร่วมประชุมกว่า หนึ่งร้อย คน โดยมีระเบียบวาระการประชุมที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบเกี่ยวกับพระกระแสขอบใจ วิสัยทัศน์ พันธกิจ ยุทธศาสตร์ การดำเนินงานของศูนย์การเรียนรู้ใหม่ โครงการสายใยรักแห่งครอบครัวจังหวัดราชบุรี การจัดตั้งชมรมนักเล่านิทานจังหวัดราชบุรี การจัดตั้งวงดนตรีไทย สายใยรัก มูลนิธิศูนย์การเรียนรู้โครงการสายใยรักแห่งครอบครัว จังหวัดราชบุรี รายงานผลการปฏิบัติงานปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และมีเรื่องเพื่อพิจารณาเกี่ยวกับร่างแผนการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แผนงานโครงการที่หน่วยงานอื่นร่วมบูรณาการ และแผนงานโครงการที่ขอรับเสนอแนะจากที่ประชุม และโครงการกิจกรรมที่หน่วยงานของผู้เข้าร่วมประชุมจะร่วมบูรณาการร่วมกันด้วยค่ะ
การพัฒนาการเด็กนะครับพัฒนาการเด็กด้วย แล้วก็หลังจากที่ที่เป็นตัวนักเล่านิทานนะครับอยู่สามสิบห้าคน ทางชมรมก็ได้มีการจัดอ่านและเล่นเป็นพื้นฐาน ให้บุตรหลานรักการเรียนรู้ผู้ปกครอง ในพื้นที่ต่างๆเหล่านี้นะครับ แล้วก็